เสียงตะโพนปะติงเทงขึ้นสาธุการ กึกก้องกังวานไปทั่วลานประรำพิธี 10 นิ้วประนดจะลดลงพื้นธรณี พระแม่วาลีลูกทำพิธีเสี่ยงทาย เชิญเทวัญชั้นฟ้าลงมาสถิต ให้สัมฤทธิ์ดังจิตมุ่งหมาย เชิญนาคาใต้พระสุธาชลาลัย เชิญนารายณ์ผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์ เชิญทศพักตร์เจ้าลงกา เชิญแม่อุมาเสด็จลงมาสู่แดนกลาง ดวงชะตามอบให้ฟ้าลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐาน เทียนเสี่ยงทายนั้นจงบันดาล กรรมปางบัน อย่าพรานมากล้ำกลาย เสียงเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉาย อย่าแค้นเข็ญใจ เทียนเสี่ยงทายจงดับไป